ทุกคนตอนนี้เวลา บ่ายสองสี่สิบห้านะครับ เดี๋ยวเราจะพาไป ขับมอเตอร์ไซค์เล่นอุ้ยคาเฟ่แต่ว่าปิดเอาเปิดเขาคิดว่าเปิดอยู่ <laughs> เขาปิด ไปขับมอเตอร์ไซค์เล่นกันดีกว่าทุกคน อันนี้คือแล้วคือฟ้าดูฟ้าดูฝน ฟ้าก็คือแบบอึมครึมมากเลย อ่า เดี๋ยวเราจะขับไปที่ จุดชมวิวนะครับเขาบอกว่ามีจุดชมวิวเกาะยออยู่ ก็เลยจะไปดูว่าจุดชมวิวเกาะยอเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ ผมก็จะบอกว่าเกาะยอมันเงียบนะมันไม่มีอะไรอ่ะก็คือเราก็จะมาเที่ยวแบบไม่มีอะไรนั่นแหละทุกคน แบบมาเที่ยวแบบเงียบๆไม่ต้องมีคนเยอะไม่ต้องมีอะไรเฮ้ยนี่ร้านร้านอาหารเหรอ โอ้แล้วคือ ลมแรง <laughs> ลมแรงมากลมแบบสุดยอดมาก อ๋อนี่ไงตรงนี้ ฝั่งนี้คือเป็นฝั่งแบบ ริมทะเล โอ้ นี่ร้านกาแฟส่งกาแฟสดอะไรก็เยอะอยู่นะ อ่า อุ้ยเนี่ย อ๋อ ก็คือกินแบบ กินอาหารแบบว่า เออสดๆได้เลยอย่างเงี้ยนะ โอ้ย หนาว <laughs> ไม่ใช่อะไรนะมันมันหนาว โอ้ถนนเกาะยอนะครับทุกคน ขับขับรอบเกาะยอสักหนึ่งรอบไหม <laughs> นี่คือถนนเกาะยอนะฮะ อุ้ยน้ำมันจะขึ้นมา ถึงอันนี้แล้วเนี่ย ขอขับรถเล่น ขับรถเล่นที่เกาะยอ อุ้ยดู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 บรรยากาศ โอ้เธอ ฝนจะตกปะเนี่ย คือเราก็ลุ้นว่าฝนจะตกหรือเปล่า ตกไม่ตกตกไม่ตก อุ้ยอะไรเนี่ย ร้านขายของถึงแล้วชาป้าแอ๋วผัดไทย ผมมันมีแบบร้านอาหารคือเขามีร้านกับข้าวอยู่เรื่อยๆนะ วัดทายออุ้ยไปวัดดีกว่าเนาะ ก็ตกมาเลยสิบึ้ม <laughs> หลบไม่ทันเลยนะก็ตกมาเลยสิบึ้มมาเลยทีเดียว คือตกแล้วก็หยุดอะไรเงี้ย <laughs> แค่ให้เปียก เออเออเออ โอ้ นี่ไง วัดโคกเปี้ยววัดไทยยอ อุ้ย อุ้ยเสียงไฟอ่ะ อุ้ยนี่วัดโคกเปี้ยว อยู่ข้างในนู้นเหรอ ขี่ไปเรื่อยทุกคนขี่ไปเรื่อย ขอดูก่อนเด้อ มีบรรยากาศนะครับ ตอนนี้เรากำลังขับไปที่ จุดชมวิวเกาะยอ สบายใจจังเลยเนาะ มาขับรถเที่ยวอย่างนี้ได้เลยนะ คือถ้าไปแบบที่อื่นอะเกาะอื่นอะแล้วนักท่องเที่ยวเยอะๆอะ มันจะไม่มีโอกาสได้เจอนะไอ้แบบอย่างเงี้ย <laughs> ที่จะมาขับแบบว่า ชิลๆแบบขับเล่นๆอะไรเงี้ย อันนี้อะไรอะ อาหารจานเดียวอ๋อบ้านทุ่งนาคาเฟ่ อุ้ยเธอ ก็คือเงียบ <laughs> ทำไมมันเงียบจังอะ คือเราเข้าไปมันเราก็จะเป็นลูกค้าคนแรกงี้เหรอ คนไทยคนแรกเหรอ <laughs> คนไทยคนแรก สี่ร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายนะครับ โอ้บ้าน ยังไม่อยู่เกาะยอจังเลย ใครใจดีซื้อที่ให้สักหนึ่งไร่นะ <laughs> ใครคนดูคนไหนใจดีซื้อที่ให้สักหนึ่งไร่ <laughs> ไม่ใช่เปย์ไม่ใช่เปย์แบบไม่ใช่เปย์สิบบาทยี่สิบบาทนะใครใจดีซื้อที่ที่เกาะยอให้สักหนึ่งไร่นะ <laughs> อย่างว่าอยู่เกาะยอวัดไทยยอไปทางขวาโอเคเดี๋ยวเราไปจุด ชมวิวเกาะยอก่อนนะแล้วค่อยไป วัดท้ายยอ แล้วเลี้ยวซ้ายนะทุกคน โอ้ขอเลี้ยวซ้ายนะ โอ้นี่ไง อ่ะตรงไปอีกประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโล ว้าว number one โอ้อันนี้ก็มีร้านข้าวร้านก๋วยเตี๋ยว โอ้ตอนนี้แขนแบบว่าแขนไหม้มากเลยอะขับมอเตอร์ไซค์มาจากหาดใหญ่ <laughs> มาถึงเกาะยอตอนกลางวันตอนเที่ยง โอ้ เอาก็ลมกันไปเลยสิ ก็ลมกันไปเลยสิเอาให้หนัก เธอแล้ววันนี้ฉันจะไปเดินตลาดได้โอ้ยน้องวัว ฉันจะไปเดินตลาดได้ไหมล่ะเธอถ้าเธอจะแบบมาขนาดนี้โอ้ยถนนตรงนี้สวยอยู่นะ เนี่ยวิวต้นไม้วิวต้นมะพร้าวอย่างเงี้ยนะ น้องวัว มา <laughs> ก็คือทักทุกอย่างไง ฟิลหาเสียงนะ <laughs> เหมือนมาหาเสียง สมัครอบตเกาะเกาะยอ <laughs> เบอร์ห้าครับ <laughs> คุณป้าหันมามองเบอร์ห้าครับคุณป้า ประหยัดไฟ โอ้ อันนี้ ไหนอ่ะ เขามาชมวิวตรงไหนเนี่ย เนี่ยเหรอ อันนี้คือจุดชมวิวปะเขตชุมชนลดความเร็ว ใช้ทางร่วมจักรยานกับรถยนต์ใช้ทางร่วม โอ้ยใช่ไปเถอะมันไม่มีรถสักคันเนี่ยมีรถคันหนึ่งจอดอยู่ตรงเนี้ย อ่ะ หลังบ้านแม่ โอ้ โอ้ยนะ <laughs> หมาหน้าหมาหน้าม่วงมาเลยอะ ใครทาหน้าเธอรับสมัครนักเรียนใหม่ มังกรฟาร์ม ระเบียงเลอุ้ยปิดเลยนะ อ๋อเนี่ยเขามีที่พักแต่ว่าไม่มีคนมา เอาจริงๆปะคนเขาไปพักที่เราพักหมดเลยอ่ะอุ้ยอะไรอะไรอ่ะคุณลุง อือกิน อือสุดยอดเลยอ่ะ <laughs> อะไรอ่ะเมื่อกี้อะไรอ่ะ เมื่อกี้ อะไรตักตากแดดสักอย่างหนึ่ง กินเค็มมาเลยอ่ะ กะปิเหรอ ว้าวนี่เหรอเป็นจุด จุดใกล้จะถึงจุดชมวิวแล้ว ไหนอะจุดชมวิว เนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นจุดชมวิว อีกสองร้อยเมตรจะถึงจุดหมาย ไหน จุดชมวิวเกาะยอจ้า โอ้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  อ๋อเนี่ย เนี่ยคือจุดชมวิว อ๋อนี่ไง นี่ถึงแล้วเขาบอกว่าถึงแล้วเอาเขาก็คือมาอัน เขามาตกปลากันเดี๋ยวล่ะ เอาเราก็จะจอดจอดตรงเนินนี้ได้เลยใช่ไหม ไม่เป็นไรใช่ไหม มันไม่มีที่จอด เนี่ย ชมวิว นี่ทุกคน นี่เขามีเป็นแบบ ที่นี่เกาะยอเห็นไหม มันจะเป็นจุดชมวิวเล็กๆอยู่ตรงนี้ ที่นี่เกาะยอกรมทางหลวงชนบทนะครับ อ๋อก็จะแบบว่าชมวิวอยู่ตรงบริเวณด้านนี้เล็กๆอยู่เลยนี่ อ๋อ นี่เหรอ ให้มาชมวิวตรงนี้เหรอ นี่ ไป ที่นี่เกาะยอ ชมวิว ไป ไปต่อไปวัดดีกว่า นี่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปวัดอุ้ยทุกคนเสียดายแบบเรา ตอนนี้คือเราเอาโกโปรมาสองตัวเนาะแล้วก็ถ่ายสองตัวพร้อมกันอันนึงเอาลง เอ่อ YouTube เอาอันนึงเอาลงเพจ เมมเสีย เมมเสียไปอันนึง สรุปคือตอนนี้ก็น่าจะถ่ายกล้องเดียวแล้วทุกคน ก็เดี๋ยวเรา ค่อยไปดูกันด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะว่ามันจะมีอะไรบ้างนะฮะ ไป ไปไปไปต่ออุ้ยอันนี้เป็นแบบที่พักอ๋อที่พักเขามีแบบที่พักริมน้ำก็มี แต่เราไม่เอา <laughs> เราไม่อยากมาอยู่ฝั่งนี้เพราะว่าฝั่งนี้มันลมแรง นี่ จริงๆอ่ะเนี่ยที่พักเขาน่าจะแบบอยู่กลางน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะแต่ว่าเรา นะ ไม่อยากอยู่กลางทะเล โอ้ นี่คือถนนเกาะยอ เกาะยอนะครับเกาะยอนะครับ ขับรถเล่นเกาะยอแหละวันนี้โอ้ยโอ้ย <laughs> น้องหมาจะกัด โอ้ตายแล้วอันนี้หลวงยศโฮมสเตย์ เดชา อ๋อนี่เป็นที่พักหมดเลยแถวนี้แบบ ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีอะไรเนาะโอ้โหดูลมดีทุกคน ลมมันแรงมากลมมันแรงแบบ สุดยอดมาก อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ก็โฮมสเตย์ ส่วนมากเป็นโฮมสเตย์หมดเลยแถวเนี้ย เป็นที่พัก แต่ว่ามันก็จะแบบ เอาจริงๆมันเป็นแบบ มันเป็นบ้านคนอะเนาะมันเหมาะกับเป็นการเป็นบ้านอ่าเป็นเหมาะกับเป็นบ้านคนมากกว่าอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ไม่ได้ อะไรมากมาย เนี่ยท้ายเกาะ ก็โฮมสเตย์หมดเลยที่เห็นเป็นหลังๆนี้คือเขาเขาก็ให้นอนหมดเลยเนี่ย <laughs> แต่ว่าถ้าเป็นโรงแรมก็เนี่ยของเรา ที่เราพักอยู่ อุ้ยเรืออุ้ยเขาเอาวางไว้เขาเอาห้อยไว้อย่างนี้เลยอ่ะ เจ๋งมาก ไป เดินทางต่อนะครับ โอ้นี่ก็เป็นโฮมสเตย์แบบกลางน้ำกลัวน้ำขึ้น <laughs> นอนอยู่แบบจำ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 เลยไม่ได้นะ อันนี้คืออ๋ออันนี้ก็อันนี้ก็ที่พักเหมือนกัน ชอบเล โอ้โหลม ลมแบบ เธอจะแรงไปไหน โอ้ยตรงนี้ทำไมดูสวย ทำไมถนนตรงนี้ดูสวยๆอ๋อเนี่ย เป็นบ้านคนเหรอ โอ้ ก็คือทำแบบ ทำสวยงาม อ๋อมันมีที่ส่วนบุคคล ที่แบบว่ามีที่บนเกาะนี้เขาต้องต้องทำยังไงถึงจะมีที่บนเกาะได้อะทุกคน เราต้องมาซื้อใช่ไหม <laughs> ไม่มีตังค์ชิล โอ้ชิลเลยโอ้ยนี่ก็เป็นร้านกาแฟปะ โอ้โห พี่ๆเขาก็มองแบบ จะแวะไหมจะแวะไหม <laughs> เรายังไม่แวะจ้าอุ๊ย ก็คือเหมือนเดี๋ยวขอขับรถเล่นก่อน เหมือนเราเจอร้านกาแฟอยู่ร้านหนึ่งที่มันอยู่ด้านบนนะแต่ว่าไม่รู้ไปไปยังไง <laughs> ไม่รู้ไปยังไง ก็คือขับไปเรื่อยๆก่อน ถึงแล้วถึงไหนอ่ะ อุ้ยเนี่ยอ๋อเป็นคาเฟ่ อ๋อนี่ชินโยริต้าลิเตอร์ ชินโยริต้าอะไรไม่รู้อะคาเฟ่ อ๋อนู่นก็มีร้านอุ้ยโซนนี้โซนนี้จะเป็นโซนร้านแล้วเนี่ย อันนี้วัดปะ อาคาร รูปทรงเหมือนวัด แต่ใช่หรือเปล่าเราต้องไปดูอีกทีหนึ่ง กินความเค็ม นี่ปะวัดอ่ะ ใช่ไหม ใช่สิ นี่แหละวัดอ่ะ อุ้ยวัดเก่าด้วยนะ ดูเก่าดีจังเลยอ่ะ ขอจอดตรงนี้นะฮะ ทุกคน เออก็จอดตากแดดไปเลยสิ อ่าถึงแล้ววัดนะครับ ไปทุกคนเดี๋ยวเราขับ มอเตอร์ไซค์เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะขับแบบว่ารอบๆเกาะยอนี่แหละว่ามันเป็นยังไงบ้างเนาะ อ๋อ คือทริปนี้แบบ feel มาพักผ่อนจริงๆ <laughs> มาขับรถมอเตอร์ไซค์เล่นอุ้ยสาธุ โอ้ โอ้ยลม ลมแรงมาก โอ้ โห ลมมันเกินไปเป้า โอ้ยโอ้ย <laughs> โอ้โหโอ้โห โอ้ยสุดยอดเลยอะลมแบบพัด แล้วคุณป้าแล้วคุณป้าขับแบบสบายใจเฉย <laughs> มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นอุ้ยมีวัดอยู่ด้านบนนู่นด้วยเหรอ หรือว่ายังไง เอาเราเราต้องไปทางไหน เอาเราไปทางซ้ายได้ปะ เกาะยอ อ๋อส่วนอาหารเอาเราขอตรงไปนะ คือตอนนี้ไปมั่วนะ ขอขอไปแบบมั่วๆขับเล่นๆ น้ำมันเต็มถัง ว่ย่าน <laughs> ว่ายานดอกน้ำมันเต็มถัง ไปเรื่อยๆ โอ้ อ๋อนี่แบบ มีร้านมีร้านอาหาร อ๋อเขาร้านอาหารก็จะแทรกตัวอยู่กับบ้านชาวบ้านอ่ะอุ้ยละมุด <laughs> หยุดเก็บกินได้ก่อนได้ไหมนี่ละมุดต้นใหญ่มากเลยอะ feel แบบว่ามาพักมากลับมาบ้านอะไรเงี้ยมาเก็บละมุดกินอุ้ยคาเฟ่ ไหนอะ ไหนคือคาเฟ่ คือบ่เห็น อ๋อดูนี่ร้านอาหารเต็มเลยทุกคน แต่ว่า เราไม่แน่ใจนะว่าเราจะออกมากินหรือเปล่าเนาะ คือพอตอนค่ำอาจจะเมื่อยอาจจะล้านะเพราะว่าวันนี้ตื่นตั้งแต่ตีสี่ เดินทางมา อาจจะเมื่อยล้าอ่อนแรงอาจจะแบบว่ากลับบ้านนอน นอนแต่หัววัน ไปหาแบบ นั่งคาเฟ่เล่นๆนุ้ยนุ่นคาเฟ่นู้นแน่เลยข้างบนนู้นแน่เลยเนี่ยเห็นไหม เห็นหมาแล้วก็กลัวกลัวได้กลัวหมาไล่ <laughs> ไปเลยนะครับ ถ้าเราไม่ได้เช่ามอเตอร์ไซค์นะเราไม่มีทางที่จะได้เที่ยวรอบเกาะนะ เนี่ยถือว่าเป็นการท่องเที่ยวเราเอ้ยอันนี้ก็เป็นแบบ อ๋อโฮมสเตย์แบบอยู่กลางน้ำเลยอุ้ยหมาติด หมาติดหมามีเพศสัมพันธ์กันอะ <laughs> เฮ้ย ตาเป็นกุ้งยิงบ่นอ ตาอ้ายสิเป็นกุ้งยิงบ่นอ โอ้คือแบบยังเป็นธรรมชาติยังแบบ ชิลมากอ่ะ เป็นทริปอันนี้คือเรียกว่าทริปขับรถเล่นแล้วกันเนาะ <laughs> อุ้ยเขามีรถเขามีร้านไอเนี้ย ร้านคอยร้านร้านขายของชำ โอ้คือมันดีตรงที่แบบรถมันไม่เยอะขับรถเล่นได้สบายๆแล้วก็คือส่วนมากก็จะเป็นบ้านชาวบ้าน อะไรอย่างนี้ สบายใจ แต่ว่ามันหนาวแค่นั้นเอง ลมมันแรงไงลมมันพัดตลอดเวลา มันก็เลยแบบเริ่มอากาศหนาวๆหน่อย ห้องพักคาราโอเกะนี่นู่นห้องพักอยู่คือต้องนั่งเรือนั่งเรือข้ามฟากไป เพราะว่าห้องพักอยู่กลางน้ำ นู่น มีแบบสะพานไปก็คือใครชอบแบบนี้ก็มานอน ทางริมริมน้ำได้ ยันเรายันน้ำมันขึ้นนะ ถ้าน้ำมันขึ้นแล้วมันสิแบบ โอ้ย <laughs> นอนมาสิจมน้ำน้ำขึ้นนอนจมน้ำแบบบ่ได้นะ มันสิมาเปียก ไปเลย อ่ะขับรถไปนะครับ ไม่รู้ไปไหนนะตอนนี้ขับไปเรื่อยๆขับรถเล่น ขับรถรอบเกาะ เนี่ยที่พักแบบเยอะแยะเลย คือเปิด Google Map แล้วก็ติ๊กเลย ชายเขาซีฟู้ด คือมันมีร้านแบบบางร้านน่ะที่คนเยอะบางร้านก็ไม่มีคน เราจะไปคนเราจะเป็นคนไทยคนแรกที่เข้าไป <laughs> เข้าไปปุ๊บปรบมือกันเกลียว โอ้โห ลม คือฝนจะตกเหรอ มันก็ไม่ตกเดี๋ยวมันก็อยู่อย่างเงี้ยทั้งวันน่ะ โอ้อุ้ยอุ้ยตรงนู้นแบบ เป็นโรงแรมแบบดูยิ่งใหญ่จัง อ๋ออันนี้ร้านอาหาร มันไม่ใช่มันไม่ใช่หน้าเหรอ พี่ที่แบบอยู่ ในเมืองก็บอกว่าเกาะยอมันเงียบๆหน่อยนะครับ <laughs> เงียบอยู่ <laughs> เงียบเงียบอยู่เงียบอยู่ โอเคครับพี่มันเงียบอยู่ ใจอะไปที่นี่ ถึงแล้วถึงไหนไหนดูซิ เอ่อร้านอาหาร โอ้ย ก็คือไหนอะร้านอาหารเราหาไม่เจอ <laughs> มันเป็นร้านแบบว่าเล็กๆน้อยๆเนาะเป็นร้านชาวบ้านอะไรเงี้ยเนาะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นร้านก๋วยตงก๋วยเตี๋ยว นี่ไงอ๋อหนุ่มร้านข้างในนู้นร้านอาหารอยู่ข้างในนู้นร้านขายของชำ ส่วนมากร้านอาหารอยู่ด้านใน เออสนุกอยู่นะ เรียกว่าเป็นการขับรถ อ่าแบบ ดูผ่านๆเอา ดูแบบ หนึ่งสองสามไปหนึ่งสองสามไปเทะเลทองซีฟู้ดมันอยู่ด้านในเนี่ยเห็นไหมมันเป็นร้านอย่างเงี้ย อุ้ยคาเฟ่ อ่า <laughs> อุ้ยเราไม่ไปนู้นเราจะไปริมเราจะไปริมเล เราจะขับริมเล น้องจะพาพี่ลงใต้ไปเที่ยวทะเล อุ้ยที่พัก อุ้ยมันมีไหมมันมีแบบว่าโอ้ยอยากไปไดหมึกเนาะตอนนั้นที่เราไป เอ่อ กระบี่ปะใช่ใช่เราไปกระบี่เราไปนอนเราไปนอนแพอยู่สามวันสองคืนแล้วคือแพไม่มีอันนี้ด้วยแพไม่อุ้ยอุ้ยตรงนี้ทำไมดูไฮโซจังแพไม่มีคลื่นมือถือด้วยนอนนอนแห้งอยู่งั้นนะ <laughs> ตอนเช้าปะก็พาแบบว่า ไปไดหมึก ไปไดปลาไปแบบหาปลามาให้ปลากินคือเขาเลี้ยงกระชังปลาไงเขาก็ไปหาปลาตัวเล็กมาให้ปลาในกระชังกินตอนเย็นก็ไปตอนเช้าก็ไปอย่างเงี้ย คือ feel แบบว่าเป็นลูกชายปะ ตอนเย็นมะก็จะไปเอาของ ทำกับข้าวมาให้กินทำปลาในกระชังให้กินอะไรเงี้ย โอ้สนุกสนานมาก <laughs> feel แบบ เป็นลูกชายชาวเล อ๋อเนี่ยโฮมสเตย์โฮมสเตย์ฝั่งนี้คืออยู่กลางน้ำ ไว้ร้านขายของชำด้วย อันนี้วัดเหรอ อุ้ยเย็น อุ้ยนั่นสะพานอันนี้สะพานข้ามไป ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะ อุ้ยหนาว วัดเขาบ่อ เอา ก็บ่รู้แล้ว วัดเขาบ่อ อุ้ยน้ำแรงมากเลยทุกคนดูดิ อันนี้คือเป็นสะพานข้าม ข้ามไปฝั่งนู้นแล้วก็สามารถที่จะไปเที่ยวได้แล้วก็เอาเรือไป ข้ามไปฝั่ง สงขลาได้ เดี๋ยวเข้าวัดเขาบ่อกันดีกว่าทุกคน